สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้าน ชยฌ 9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรเถาะช่วงระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 24 ธันวาคม 65 นะครับ มาดูในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก สำหรับปีนักษัตรเถาะกันเลยนะครับ ในมุมแรกที่จะพูดถึงสำหรับชาวปีนักษัตรเถาะนะครับ ชาวปีกระต่ายในเรื่องของการงานนะครับ การงานสำหรับชาวปีเถาะนะครับ ถือว่าทุกเรื่องเงินกับตัวแทนจำหน่าย กับโบรกเกอร์กับนายหน้านะครับเรียกได้ว่าพวกนี้มักจะพาเรื่อง ทุกข์ใจพาเรื่องปัญหามาให้นะครับ คุณต้องเหนื่อยมากๆในการประสานงานต่างๆ ในผลประโยชน์ด้านเงินสด เงินเริ่มต้นต่างๆเนี่ย ระวังนะครับ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการใช้เครื่องสำอางต่างๆเกิดจากการแพ้สารในนั้นนั่นเองนะครับ ได้ง่ายนะครับ ในช่วงเวลานี้ การงานดีนะครับ ถ้าคุณแก้ดวงนะครับ แก้ทางนะครับ โดย ท้าวเถาะไปไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะพลิกสถานการณ์นะครับ จากร้ายกลายเป็นดีมากขึ้นนั่นเองสำหรับการงาน ในเรื่องของจิตใจนะครับสำหรับชาวปีเถาะนะครับ ในช่วงนี้ชาวเถาะมักมีความอดทนสูงมากๆ ทนต่อแรงกดดันต่างๆ ได้ดี ไม่ว่าจะปัญหาก็คือได้ยินเรื่องร้ายๆต่างๆ ความเครียดต่างๆเนี่ยแต่ว่าหากคุณงดรับสิ่งร้ายๆเข้าสู่ตัวได้นะครับ และงดรับสื่อด้านลบต่างๆเนี่ยเช่นเรื่องราวของการเห็นความตายของคนอื่น ความเศร้านะคำด่าทอคำบูลลี่ต่างๆเนี่ย ก็จะดีมากขึ้นเองนะครับ ซึ่งหากคุณเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็เมื่อรับแล้วนะครับ ก็ให้มันผ่านไปนะครับ เป็นประเภทแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้เป็นต้น ในมุมความรักนะครับ ความรักของชาวปี เถาะเนี่ยถือว่าต้องมีการปรับตัวเยอะมากๆนะครับ มักมีเรื่องกระทบกระทั่งกระทบกระเทือนได้โดยง่ายนะครับ ให้หลีกเลี่ยงไปยังสถานที่แออัดต่างๆเนี่ยหรือสถานที่ชุมนุมคนระดับล่างถึงระดับปานกลาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะส่งผลลบต่อความรักของพวกคุณได้โดยง่ายนั่นเอง รวมถึงนะครับงดรับคนใหม่ๆนะครับ เข้ามาที่บ้านคุณนะครับ เข้ามาที่ทำงานของคุณนะครับ เพราะว่าจะสร้างปัญหามากๆนะครับ ทั้งคนโสดเนี่ยก็งดคบคนแปลกหน้านะครับ โอกาสเจออุปสรรคนะครับ และจะมาสร้างปัญหาสร้างทุกข์ให้มากกว่าสร้างสุขอีกด้วยนะครับ โสดเนี่ยอยู่คนเดียวไปก่อนจะดีที่สุดในช่วงเวลานี้ เรื่องของมุมการเงินสำหรับชาวปีนักษัตรเถาะนะครับ อาชีพที่เกี่ยวกับพวกงานกลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามักจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ หรือถ้าทำเกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออกก็มักถูกเอาเปรียบเช่นกันนะครับ แต่ว่าด้วยนะครับความที่หากคุณเป็นกระต่ายที่ผ่านสนามรบมาเยอะนะครับ เจอเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะมามากเนี่ยก็มักจะรอดจากปากเหยี่ยวปากกาไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นกระต่ายอ่อนนะครับ อายุน้อยอยู่เนี่ยและหรือมีประสบการณ์ที่น้อยเนี่ยต้องระวังนะครับ เป็นพิเศษสุดๆนะครับ ที่จะ ถูกแก๊งต้มตุ๋นนะครับ ตามมาตบทรัพย์ของคุณไปได้นั่นเองครับแบบไม่ทันรู้ตัวอีกด้วยนะครับ จงมีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆอีกด้วยนะครับ แต่ความโดดเด่นนะครับของชาวปีนักษัตรเถาะก็มีเช่นกันนะครับ ในช่วงเวลานี้สิ่งที่เด่นสำหรับชาวปีนักษัตรเถาะก็คือ คนที่ทำงานรับราชการเนี่ยถือว่าเป็นยุคทองนะครับ จะประสบความสำเร็จและจะมีความโดดเด่นสุดๆทีเดียวนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรเถาะนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 24 ธันวาคม 65 นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ